สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก่อนอื่นเลยนะคะ แอดขอมายินดีกับพี่ซูนะ พี่สาวคนโตสุดในวง BlackPink กันก่อนนะคะ เพราะว่าล่าสุดเนี่ยพี่เขามีผู้ติดตามใน IG สูงถึง 30 ล้านคนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคน เย้ ซึ่งตอนนี้นะคะในทวิตก็มีคนมาแสดงความยินดีกับพี่ซูเยอะแยะเลยนะคะ จนตอนนี้ก็ติดเทรนด์ทวิตในไทยด้วยนะ แล้วก็ล่าสุดค่ะจากทวิต account หนึ่งได้นำเอาการตอบกลับจาก V Live นะคะ กับคำถามของ Blink คือ ที่มีการถามพี่ซูไปว่า ระหว่าง Lisa 5 ขวบกับ Lisa 5 คน พี่ซูจะเลือกอะไร ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ น้องแชงเคยตอบไปว่าตัวเองเนี่ยอยากเจอ Lisa 5 ขวบมากๆ แต่ว่าพี่ซูเนี่ยกลับตอบกลับด้วยคำตอบที่ว่า I would love even 100 Lisa ฉันรัก Lisa 100 คนด้วยซ้ำ Oh my god งานนี้ก็เลยทำเอาแฟนคลับฟินจิ้นกันไปยกใหญ่นะคะ แล้วก็บอกใหญ่ว่าพี่ซูคือผู้คลั่งรักน้องลิสไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่เอ๊ะสรุปคู่ไหนคือตัวจริงคะเนี่ย จะเป็น Lisoo Chaelisa หรือว่า Jenlisa ทำไมสามสาวดูเอ็นดูน้องเล็กสุดกันขนาดนี้คะ สรุปใครตัวจริงตัวปลอมกันคะเนี่ย สำหรับคลิปนี้แอดก็เอามาแซวๆเล่นๆขำๆกันนะคะ ให้แฟนได้ฟังกันว่า หลังจากพี่ซูเจอคำถามนี้ไปเนี่ย พี่ซูตอบกลับมายังไงแต่เป็นว่าแค่เห็นสามสาวรัก แล้วก็เอ็นดูน้องลิสขนาดนี้เอาจริงๆแอดก็ปลื้มใจมากแล้วล่ะค่ะ